สวัสดีครับ Vogue Thailand และนี่คือ
สวัสดีค่ะ Vogue Thailand
What's in my bag ของ
โจริญ4EVE ค่ะ
และก็ออฟจุมพลครับ อ่ะ
มีก่อน
โอ้โห แว่นตา
นี่
แต่ว่าในนี้มี2อันนะ แว่นใส1แว่นดำ1แต่อยู่ในซองเดียวกัน ของเธอเป็นอะไร
ลิปมันค่ะ
โอ้
ใช่
อ่ะต่อไปของผม
ต้องเอาออกมากอง <laughs> ต้องออกมาตั้งเลยเหรอ
ลิปมันฉันก็มี ฉันมีหลายแท่งด้วยรอก่อน
ใช่
ลิปมัน1ครับ ลิปมัน2ครับ ลิปมัน3ครับ
โอเค
อ่ะต่อไปของเธอ
ผมมี power bank
ทูทูทู power bank ผมก็มี
คือทำไม เกทับทำไม <laughs> มีก็ออกมาสิ
เอาเหรอ เขาไม่ได้ให้อวดกันใช่ปะอ๋อโอเค่
ไม่ใช
อ่ะมีอะไรอีก
เยอะอะ มีเขาเรียกว่าอะไรลูกอมตามกินปาก
อันนี้ที่กินแล้วต้องกินน้ำตามแล้วมันจะแบบหอมจากข้างในใช่
ใช่ใช่ใช่ ต้องเอาออกมาวางไว้ข้างนอกด้วยเหรอ
ไม่ต้องก็ได้ปะจริงๆแล้วอะ
แล้วก็มีพวกลิป มียาดมค่ะ มี น้ำหอม
น้ำหอมครับ หอมมากด้วย
มีกระเป๋า
<laughs> แล้วก็ ยังไม่หมดครับ ที่โกนหนวดที่ใครๆเขาก็ใฝ่ฝัน นะครับ เป๋าตังครับกระดาษซับหน้าใหม่ครับหมด ของเธอมีอะไรอีก
มีแค่นั้นแหละค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นแบบคอนแทคเลนส์ ยาฉีดแก้เจ็บคอค่ะ หมดแล้วค่ะ
ก็เยอะนะเอาจริงๆของก็มีเยอะเหมือนกันนะอะไรที่แบบว่าขาดไม่ได้เลยในกระเป๋า
power bank
ใช้โทรศัพท์
เป็นแบบสาวโซเชียล
อ๋อเล่นโทรศัพท์เยอะอะไรอย่างนี้
เราใช้บ่อยอะไรเงี้ยทำงานไงงานเราก็อยู่ในโซเชียลด้วย เราก็เลยต้องแบบไม่พลาด
สมมุติว่าวันหนึ่งถ้าเราไม่มีpower bank อะหงุดหงิดไหมรู้สึกว่าวันนี้แบบขาดอะไรไปไหม
คือบางทีพกสายชาร์จเลย
เป็นแบบที่มีเต้า
สายชาร์จใช่
อ๋อ
แล้วคุณล่ะคะ คุณขาดอะไรไม่ได้
แว่น
ก็ว่าเยอะเชียว
แบบเป็นคนชอบพกแว่น
ก็คือเป็นแว่นกันแดด
แว่นกันแดดก็ได้หรือแว่นใสก็ได้มันทำให้แบบหน้ามันเต็มขึ้นเพราะหน้าเราจืดไง
อ๋อ อ๋อ
เข้าใจว่าไอ้จืด
ครับ
โอเค
บอส
ไม่ให้ยืมเด็ดขาดเหรอ ที่โกนหนวดเพราะว่าเดี๋ยวเป็นสิวอะกลัวเป็นสิว
ไม่ให้ยืม
อ๋องั้นเป็นคนใจดีให้ยืมหมด
คอนแทคเลนส์แล้วกัน เพราะว่ามันยืมไม่ได้ power bank ค่ะ
แว่นตาครับ
อ๋อมีลิปค่ะ อันนี้ได้เป็นของขวัญวันเกิดจากพี่ทีมงานให้มา
เป็นแว่นได้ไหมไม่ได้จากใครเลยซื้อเองแต่เป็นซื้อมือสองอ่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันเข้ากับเรามากอันเนี้ยครับมันเป็นแว่นใสของ Home Heart
ใส่แล้วยังไง
น่ารักเลย
ใครบอก
เขาต้องให้คนอื่นพูดเหรอ
อ๋อน่ารัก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 
อ๋อโอเคครับ มันก็ น่ารักดีออกมันเหมาะกับหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยชอบครับ
จริงค่ะ ยาดมแล้วกันค่ะเพราะรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องได้ใช้อย่างแน่นอนและจะเกิดประโยชน์ต่อคนในวงแน่นอน หนูให้สเปรย์พ่นคอค่ะ เพราะว่าแฟนคลับหนูเป็นสาย support เวลาเราร้องเพลงเนี่ยเขาช่วยร้องเราก็ เหมาะค่ะ
งั้นผมขอเป็น ลิปมันแล้วกันครับเพราะผมมีเยอะผมสามารถแบ่งได้ผมแบบมีเยอะมากมีแบบ gloss แบบ matte แบบมันแบบได้หมดมีหมด สนุกครับคือในลายเสื้อผ้าเราอาจจะยังไม่เห็นของโอนิซึกะเยอะมากแต่พอได้มาใส่จริงๆอ่ะเรารู้สึกว่ามันก็เป็น cutting ที่สวยแล้วก็ใช้ผ้าดี
เอ้ยใช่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 
เนาะเหมือนแบบว่าใส่แล้วดูสบายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ผ้าดีมากเลยค่ะแบบใส่แล้วก็แบบมันดู fashion ไปหมดเนาะ
ใช่อันนี้ก็ไม่คิดว่าจะเป็นของโอนิซึกะนึกออกไหมครับว่า คนหลายคนอาจจะพูดถึงโอนิซึกะเขาจะพูดถึงรองเท้าซะเป็นส่วนใหญ่ยังไม่ได้นึกถึงเสื้อผ้าแต่พอได้มาใส่เสื้อผ้าแล้ว
รองเท้าใช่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 
ก็ดีนะครับ
เอาจริงถ้าวันนี้เหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ถ่ายแบบกับพี่ออฟจุมพลด้วยก็เป็นไงคะ
สนุกดีครับมันเหมือนแบบว่าคือท่าแต่ละอันเนี่ยกว่ามันจะลงตัวมันยาก
อ่าใช
แบบมุมต่างๆแสงต่างๆแต่ว่ามันจะสะดวกตรงที่พอถ่ายออกมาแล้วคือมันสวยเลยไง
่ อ่าอ่าอ่า
คือทีมแบบ post production เขาจะแบบไม่ต้องทำงานแบบเยอะมากเพราะว่าทุกอย่างมันเป๊ะหมดแล้วเดี๋ยวดีทัชหน้าให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
<laughs> ไม่เราหล่ออยู่แล้วอืม เฮ้ยนี่
ฝากด้วยนะครับสำหรับ Break Up Service นะครับบริษัท
เย้ ลดลัก
ลด ลักเลิกนะครับผมก็จะออนทุกวันจันทร์นะครับเวลา
เลิกค่ะ
20:00 น. ออนทาง GMM 25 นะครับแล้วก็ทางแอปพลิเคชันของ True Vision Now เท่านั้นครับ
เท่านั้นนะคะเริ่มฉายวันที่31มีนาคมนี้นะคะ